งานคมชัดลึก
ครับ
ออกงานคู่ด้วยกันยังไงเอ่ย
เป็นไงบ้าง
ก็ก็ซีรีส์เรา on ไปตอนหนึ่งแล้วเนาะก็ก็คือถือโอกาสนี้ในการที่แบบว่ามาเดินพรมแดงแล้วก็มาเจอแฟนๆแล้วก็แบบว่าเหมือนมาเชิญชวนให้ช่วยกันดูซีรีส์ของพวกเราด้วยครับแบบ Make A Wish ภารกิจในเทวดาเนาะอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นเป็นการแบบเหมือนมาเดินพรมแดงด้วยกันแบบครั้งแรกเลยเพราะที่ผ่านมาผมก็จะไปเดินกับน้องพลกับกับทีมของเทวดาที่ตอนนั้นน้องติดงานอะไรเงี้ยมาไม่ได้อันนี้ก็ดีใจที่ได้มากับน้องครับ
ใช่ครับ ครับ ครั้งแรก ครับใช่ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้มีโอกาสมาเดินพรมแดงนะครับครั้งแรกในนามของ
ครับ อ่า
Make A Wish ภารกิจในเทวดาครับ
นี่ ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเรา on ไปแล้วหนึ่งตอน feedback ดีมากเลยอืมเป็นไงบ้างครับ
ครับ ใช่ จริงเปล่า <laughs> จริง
ยูโดเออสนุกอ่ะ
สนุกใช่ไหม
อ่า
ถ้าสนุกก็ฝากดูเยอะๆครับผมฝากแบบว่าแนะ
ใช่ ฝากดู อีพี สอง
ฝากบอกต่อฝากอะไรอย่างนี้เนาะแบบแกล้งๆส่งผิดในกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยเออ
หายเหนื่อยเลยไหมครับกับการที่เราทุ่มเทถ่ายทำกันแบบเออกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หายเหนื่อย
ก็หายเหนื่อยเนาะ
ก็ ดีใจใช้คำว่าดีใจดีกว่าคือเหมือนว่ามันก่อนที่มันจะออนก็มันจะมีความกดดันมีความเครียดก็คือเหมือนเหมือนเป็นคลายความกดดันไปเปราะหนึ่ง
ดีใจ ครับ
หายเหนื่อยไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจครับผมที่กระแสตอบรับแบบแฟนๆให้การตอบรับแบบดีแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะติดตามจนถึงตอนจบนะครับผมก็ครับ
ครับ
แรกโอ้ comedy comedy เล่น comedy เป็นไงบ้างแบบว่าสนุกสนานไหม
ครับ ก็สนุกสนานดีครับ การเล่น comedy มันก็เล่นแล้วมันรู้สึกแบบให้พลังบวกกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เรารู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบเพราะว่ามันเสพง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่ะพูดถึง เอ็ม วี หน่อยเพลง
อ่ารอสักท่อนไหม
เออ
หวานตัดขาว
<laughs> รอสักขาดูหรือยังดูแล้วใช่ไหมดูแล้วใช่ไหมอ่า
ก็เป็น เอ็ม วี เป็นเพลงประกอบนะครับ ชื่อเพลงว่า Make a Wish นะครับผมก็ให้พี่ยูโดก็มาเล่น
อ่า อ่า
เอ็ม วี ให้ด้วย ก็เป็นการถ่ายใหม่ด้วย
ใช่ใช่เป็นเป็นการที่ผมเล่น เอ็ม วี เพลงแรกในชีวิตผมเลยนะ
อืม
ผมไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลยนี่คือเพลงแรก
เพลงแรก
ดีใจครับดีใจก็ที่แบบว่าเพลงของน้องแบบในซีรีส์ของเราเนี่ยก็แบบมีเป็น เอ็ม วี เป็นของแบบของตัวเองแล้วก็ขอบคุณกระแสตอบรับนะฮะ <laughs> ที่ที่แบบว่าคนชอบชอบกันแบบหวานตัดขากันก็ขอบคุณมากๆครับผม
อ่าอ่าโอ้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับผมแล้วจริงๆในเรื่องเนี่ยเราก็จะมีเพลงซึ่งเป็นเพลงของพี่พีทด้วยก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า อ่า
เอ่อเห็นว่ามีไปแบบว่าให้กำลังใจวันซ้อมบอล
อ่า
จริงๆเรียกว่าไปอัดฉีดดีกว่า
เออไปอาชีพไปอาชีพไปอาชีพ
<laughs> ไปอัดฉีด คือเราไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาแหละไปเชียร์เขาอะไรเงี้ยเพราะว่าวันจริงเราไม่ได้ไป
<laughs> เออ
ก็วันนั้นเราว่างพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแวะเข้าไปหาเขาอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
ค่ะ
ตั้งใจว่างด้วยอะไรเงี้ยเออเพราะเราก็ต้องแบบรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราจะว่างแล้วว่าเราจะไปอะไรเงี้ย
อ่า เออ <laughs>
เออ
แต่คือไม่ได้มาหาผมคนเดียวไงมามาหาผมด้วยมีปีเตอร์แพนมี
พี่ก้าว
น้องก้าวด้วย
เลยอ่ะ
จริงเหรอไม่เห็นเหรออุ้ย
เลยอ่ะ
อุ้ยบ้าเหรอ <laughs> เออ
เออ ยังไงพวกเราก็ถือว่าเป็นการกลับกลับคู่จิ้นเป็นคู่จิ้นกันแบบเออที่แบบมาเหมือนกันนะอะไร
ก็ก็หวังว่าเป็นคู่จิ้นไหมเราก็ไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนเป็นเป็น
ครับ
partner เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็น partner ที่ดีต่อกันแล้วก็แบบเล่นซีรีส์ด้วยกันก็หวังว่าแฟนๆเนี่ยจะแบบให้การตอบรับกับคู่ของเรา
ครับ
อาจจะไม่ถึงกับต้องจิ้นหรือแบบอะไรอย่างนั้นแต่ว่าแค่ชื่นชอบในผลงานของพวกเราอ่ะเราก็ดีใจแล้วครับ
ครับ
อืม
เหมือนพี่ฟุ๊กบอกว่าอะไรนะ เอ่อมีเตรียมกล้องใหม่ไปถ่ายพี่ยูวันนั้นหรือเปล่า
อุ้ยเขาเขาขายเขาบอกว่าเขาป้ายยาผมเต็มที่เลยกล้องใหม่เนี่ยเออ
ใช่ ป้าจนตอนนี้เขาก็อยากได้แล้วเนี่ย
ยังไง
<laughs>
ครับ
โย
หลงกลไหมคะ
ลงไหมจะสำเร็จไหมจะ
ฮะคือตอนแรกคือเราอ่ะจริงๆเราเป็นคนชอบกล้องอยู่แล้วเรารู้สึกว่าไอ้กล้องกล้องตัวเนี้ยมันก็เป็นแบบ
จะใจอ่อนไหม
compact พกง่ายแล้วถ่ายออกมาแบบโทนฟิล์มฟิล์มสวยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเราก็เพิ่งซื้อกล้องไปเราก็รู้สึกว่าเราต้องสะกดจิตตัวเองว่าเราไม่ได้อยากได้เราไม่ได้อยากได้อะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวมันจะช่วยได้เองอะไรเงี้ยครับ
โอ้
<laughs> รอเขาซื้อไปให้ของขวัญวันเกิดเฮ้ย
เออ
นี่ขอเลยเหรอขอแบบ
<laughs> นี่คือขอต่อหน้าเลยบอกต่อหน้าเลย
งบยังไงจ้าถูกแบบขนาดนี้
<laughs> รอดูครับ
เออ <laughs> พูดเล่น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 
เรามันก็ต้องมีกล้องใหม่ตอนก่อนที่จะไปทริปญี่ปุ่นหรือเปล่า
เออ
แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเรามีกล้องกันอยู่แล้วใช่เดี๋ยวก็สลับกันถ่ายนั่นแหละ
เรามีกล้องอยู่แล้วเรามีกล้องเยอะด้วยใช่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 เดี๋ยวเราก็ยืมเขาก่อนเรายืมเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
ให้ฝากหน่อยไหมอ่ะ
ครับ
ฝากซีรีส์หน่อยนะ
ไงก็ก็ฝากซีรีส์ของพวกเรานะฮะ Make A Wish ภารกิจนายเทวดานะครับผมก็ทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวิวเนาะวิวแอปพลิเคชันก็เหลืออีกห้าตอนก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูตอนหนึ่งย้อนหลังได้ก็มาดูพร้อมๆกัน
ครับ
วันพรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวจะมีตอนสองแล้วก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็ฝากทั้งผมแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตาม Make A Wish ภารกิจในเทวดาด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ